พระพักตร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นั่นแหละ
นี่ในอำเภอขนอม
นี่
อืม
นี่หนูชอบมากอะ ไปเรียนรำได้ไหมเนี่ย <chuckles>
ได้
เนี่ยหนูชอบอะ
อุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอเด็กของพี่เด็กวัดวัดฟ้อนกันก่อนดูดูเลย
หรือฟ้อนด้วยได้ไหมเนี่ย
อืมได้
ขอ เนี่ยหนูชอบมากเลยนะ
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใหญ่อลังการกว่านี้อีกนะ
เหรอ
อืมเพราะพรุ่งนี้เป็นไองานสรงน้ำนะ
เอ๊ะ เหรอ
สรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์
โอ้ดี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 
แต่ว่าเดือนพฤษภาจะเป็นของบนวัดพี่อะที่อยู่บน
เดือนพฤษภาเหรอ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปแอวบนวัด
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ไปจับ ปูพญานาคอยู่ข้างบน
ค่ะ นี
มีทั้ง่สีทองสีเขียว
เหรอ
อืมที่เคยมาทักพี่อยู่บนวัดนั่นแหละที่พี่อยู่อืม
เหรอ อ๋อสาธุ
มาแบบนี้เลยอย่างนี้เลย
เหรอ
อย่างนี้เลยพี่ตกใจว่าขนลุกหมด ทั้งที่เมื่อก่อน
อ่า
ก็
ถ้ามีโอกาสมีบุญไม่ได้มีบารมีนะได้ไปนะหนูก็ขอภาวนาให้ได้ไป
อืม
แต่นี่หนูชอบรำนี่มากเลยอ่ะ
อืม
จากให้คะแนนหนูให้เต็ม10เลยนะ โอ้ยชอบ
เจ้ารายการสุดท้ายนะเจ้าของวันนี้ <laughs> ออนไลน์แล้วเราก็
อุ้ยเครื่องมือแบบ
ออนไลน์